ครับ
สวัสดีครับปู่เทพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม
สุขกายสุขใจเนาะ
ครับ
วันนี้พี่ทีมงาน
ครับ
ของ Khon Surin TV เด้อ
ครับ
นำโดย Khon Surin TV พี่อมพอง
ครับ
บ่าวติดแก่นช่องความเชื่อ
ครับ
แล้วก็แฟนเพจพี่อุ แล้วก็ผู้ใดนำมาหนึ่งเนาะ
เจ้าทรัพย์
เจ้าทรัพย์บ่
ครับ
ครับ
ฝากในเด้อครับ
น้องใหม่ครับ หลวงปู่น้องใหม่นะครับเพจใหม่ตัว
อ๋อ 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 พี่บ่ แต่พ่อยังหน้าเขียวๆ
ครับ เขียวไปเลยครับ น้องใหม่ครับ
แม่นบ่
น้องใหม่ ใหม่เขา ชื่อช่องหยังก่อนกันนี่
ทรัพย์นาคาครับ
ทรัพย์นาคา ครับ น้องใหม่นะพี่น้องเด้อ ฝากไปกดติดตาม
ฝาก FC พี่ๆ ใหญ่เขา
ครับ
ดูแลน้องนุ่งทุกท่านทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่วังนาคีครับ ทิพย์สถานปู่เทพครับ
ครับ
เลขมื้อนี้กะงวดที่ผ่านมาฟาดไป 53
ครับ
บ่เข้าพี่น้อง เก้ามาอีกคือเก่า ฉะนั้นงวดนี้เป็นเลขความเชื่อนะครับ ทวนความเนาะครับเนาะ ก่อนที่จะให้โชคให้ลาภพี่น้อง
ครับ
FC ทุกๆ ช่อง ทุกๆ แอดนะครับ ที่มาถ่ายทำปู่เทพอยู่ในขณะนี้เนาะ
ครับ
เลขงวดที่ผ่านมานะครับ ผมไปกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ ที่บ้านรุ่น ได้ 90
ครับ
นะครับ เม็ดเดียวเลย กะถืกอยู่ผู้ที่ติดตามนะครับ ส่วนเลขสำนักปู่เทพบ่เข้าครับ ฉะนั้นงวดนี้ หลังจากผมไปกราบคารวะนะครับ ที่หม่องหลวงปู่อยู่นะครับ บ่แม่นนะครับ ขออภัยเจ้าของนะครับ ที่เพิ่นดูแลในจุดนั้นเนาะ
ครับ
นะครับ บ่แม่นว่าปู่เทพไปแล้ว ปู่เทพเอาหลวงปู่สวงท่านมาหากิน มาเว้าบอกเบอร์พี่น้องไหนนะครับ ฉะนั้นยูทูบหลายๆ ช่องก็เป็นพยานนำ ช่องยูทูบบ่ฮู้ความคืบหน้าตื้นลึกหนาบางของปู่เทพดอก ฉะนั้นปู่เทพก็สิให้เลขนะครับ หลังจากปู่เทพไปกระท่อมละสังขารหลวงปู่บรรลุน
ครับ
นะครับ ก็ได้นิมิตฝันเด้ ฝันว่าได้จกไหใหม่นั่นแหละครับ ได้จกไห จกไหแล้วนะครับ เลขมันก็ได้ตามที่ว่านั่นนั่นละ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำพิธีเฮ็ดขันน้ำมนต์
ครับ
เฮ็ดขันน้ำมนต์ตรงนั้นแหละนะครับ ตรงที่หลวงปู่อยู่นั่นแหละ เฮ็ดขันน้ำมนต์ พอเฮ็ดขันน้ำมนต์แล้ว เลขมันแดงจึ่งขึ่งนี่ได้พี่น้อง เลขแดงขึ้นในขันเลย ผมแนมเบิ่งจังใดก็อย่าเป็นเลข 4 เด้ เป็นเลข 4 แบบชัดเจนเลยอยู่ในขัน พี่น้องก็มาโหหุ่มหลาย มื้อนั้นผมไปพี่น้องก็มาโหหุ่มหลายคือกันนะครับ ก็ขออภัยผู้ที่ดูแลนะครับ กระท่อมละสังขารหลวงปู่ ที่ผมเอาเลขความฝันนะครับ ผมบ่ได้อุปโลกน์นะครับ เอาเลขความฝันหลวงปู่จริงๆ เลยนะครับ มาบอกพี่น้อง หากแม่นพี่น้องหมาน พี่น้องโชคนะครับ พี่น้องมีโชคมีชัยกะนะครับ คอยติดตามนะครับ ในช่องบ่าวพองพอง คนสุรินทร์ทีวี บ่าวที่แกนคมเสือ
ครับ
แล้วก็พี่อุ แล้วก็นางขี้หน่อยเฮา
ครับ
นะครับ เพิ่นก็อาจสิมาตามนะครับ มาตามให้พี่ให้น้อง ผู้ที่กำลังเบิ่งอยู่ในขณะนี้ก็ได้ พี่น้องใดเคยไปจุดนั้นบ่นะครับ พี่ๆ ยูทูบก็เคยไปกันหลายช่อง
ครับ เคยไปอยู่ครับ
นะครับ เคยไปนะครับ เคยไปผ่านพ้นมาแล้ว
ครับ
นะครับ แต่ปู่เทพไปอยู่เทื่อนึงนะครับ ไปมื้อนั้นแหละครับ ได้ 09 มา
ครับ
นะครับ พอไปเอาเลขชุดที่สอง ก็มีปัญหาขึ้นอยู่ดอกน้อยๆ แต่ก็บ่ขอเว้านะครับ
ครับ
น้อยๆ นะครับ แต่บ่ขอเว้านะครับ ฉะนั้นหากแม่นว่าปู่เทพเอาเลขในจุดนั้นมาเว้านะครับ มาบอกพี่บอกน้อง เพราะว่าปู่เทพสื่อจิตวิญญาณหลวงปู่แล้ว เพิ่นให้มาตัวนี้นะครับ เข้าบ่เข้าจังใดก็ต้องกราบขออภัยผู้ที่ดูแล
ครับ
นะครับ ในจุดนั้น หรือสิว่าปู่เทพออกเลขแข่งท่านนะครับ กะขอน้อมรับเนาะ
ครับ
ขอน้อมรับ เพราะว่าผมฝันแบบนี้อีหลีนะครับ และหลวงปู่ให้แบบนี้อีหลี พี่น้องพร้อมสิฟังยังเป็นเลขอีหยัง
ครับ พร้อมที่จะพิมพ์แล้วครับ
พร้อมจะพิมพ์พร้อม
นะครับ
พิมพ์ก็มาพร้อมด้วยนี่
ผมพิมพ์เตรียมพร้อมแล้วครับ
นะครับ เลขในขันน้ำมนต์นะครับ ผมเฮ็ดหลวงปู่เป็นคนนั่งเป็นประธาน เหมือนดังที่ตอนหลวงปู่ยังมีชีวิตนะครับ เหมือนดังหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ ตอนนั้นปู่เทพบ่ได้อุปโลกน์ว่า ปู่เทพฮู้จักหลวงปู่สวงบ่ บ่ได้หากิน ฮู้อีหลีครับ นะครับ ฮู้อีหลี แล้วก็สัมผัสอีหลี แล้วก็ฮู้นำว่าหลวงปู่สวงนั่น ตอนนี้ถ้าไผอยากสิกราบหลวงปู่สวง ให้ไปกราบหลวงปู่เมียนวัดบ้านจะเนียงแทนซะนะครับ เพราะว่าเพิ่นมานำกัน เพิ่นมานำกันครับ มาจากเขมร มาจากกัมพูชาคือกัน ผมเป็นเณร ผมก็เห็นหลวงปู่เมียนอยู่กับหลวงปู่สวง ไผสิถามจังใดก็แล้วแต่นะครับ ผมเห็นเป็นเรื่องจริงนะครับ ฉะนั้นผมฝันว่านะครับ หลวงปู่สวงมานั่งเป็นประธาน ผมเห็นเลข ได้เลข 568 ครับ
568
พิมพ์
แม่น
568
ครับ
แม่นครับ เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเลย
พี่น้องก็ตัดเอาเอง ผมบ่ฮู้ตัด เพราะว่าผมแนมเบิ่งในเลขที่ผมเห็นนั่น มันเป็นเลข 4 แต่เด็กน้อยหยิบขึ้นมานั่น มันเป็นเลข 5 เลข 6 เลข 8 นะครับ มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์แฮงใด ผมว่าสิจับเลขขึ้นมาเรียงเองนะครับ เรียงเอง แต่มีเด็กน้อยผู้หญิงอันสี่ห้าคนอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
นะครับ เด็กน่าจะเป็นวิญญาณเด็กอยู่ตรงนั้นแหละ ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่แหละนะครับ บอกว่าให้หนูจับเองพ่อ ให้หนูจับเอง จับขึ้นมาวางใส่กระด้งครับพี่น้อง เป็นกระด้งใด กระด้งเด้อ กระด้งใหญ่จังซี่
ครับ
กระด้งโบราณ พี่น้องเห็นกระด้งบ่นะครับ กอบขึ้นมา มาวางเป๊ะ เลข 4 กลายเป็นเลข 5 กอบขึ้นมาอีก เลข 4 กลายเป็นเลข 6 แล้วก็เอาคืนมาอีก เลข 4 กลายเป็นเลข 8 มันเลยเป็นเลข 568 นะครับ ฉะนั้นหากแม่นบุญกุศลหลวงปู่อยู่ตรงนั้น หรือว่าบุญกุศลปู่เทพมีนะครับ ผมไปงวดแรกผมจกไหได้ 09 เลยได้ครับ นะครับ ช่องบางช่องกะเป็นพยานได้ แต่บ่ออกนะครับ บ่บอกนะว่าเป็นช่องใด ท่านติดตามเอาก็แล้วกัน
ครับ
นะครับ มีหลักฐานพร้อมนะครับ ฉะนั้นผมไปนะครับ มื้อนั้นจกไหก็จริงอยู่ แต่ว่าเวลาผมจกไหได้เท่านั้นล่ะครับ แต่ว่าเวลาผมมาฮอดเฮือนผมฝัน ว่าผมได้ล้วงไหอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้ตัวเลข ลูกบอลเต็มไห แต่ว่าจกขึ้นมาบาดใดก็บ่ได้เลข สรุปว่าเลขที่ผมได้นั่นมันสิออกบ่ก็บ่ฮู้ ที่ตรงนั้นใดนะครับ แต่ปานนี้หลวงปู่ว่าบ่ต้องจกดอกหำ เฮ็ดน้ำมนต์เบิ่ง ก็เลยว่าเฮ็ดน้ำมนต์ ฝันได้พี่น้อง บ่แม่นเรื่องจริง ฝันก็เลยเฮ็ดน้ำมนต์แล้ว ได้เลขตัวนี้ล่ะ นะครับ ฉะนั้นพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ ที่เฮาสิเชื่อและศรัทธาด้วยเหตุและผลนะครับ บางเทื่อจิตผมไปนะครับ ผมอาจสิฝันฮอดหลวงปู่ ก็หรือเป็นแรงศรัทธาก็บ่จัก
ครับ
นะครับ ฉะนั้นก็ขออนุญาตทั้งเจ้าของสถานที่
ครับ
นะครับ ปู่เทพบ่ได้เอาที่ตรงนั้นมาหากินเด้อ ปู่เทพไปอีหลี
ครับ
นะครับ ท่านก็เห็นนะครับ ว่าผมไป
ครับ
นะครับ แต่ว่าผมกลับมาบ้านผมฝันได้แบบนี้นะครับ
แล้วต้องตัดสองตัวบ่
ตัดบ่ครับ
ตัดเลยไป
มีสองตัวบ่ครับปู่
บ่มีแล้ว ผมได้จังซั่น
ตัดเอาเลย ตัดเอาเลย
ครับ
4 นะครับ มี
ตัดให้มันได้สามตัว
ปริศนาบ่ครับ 4 นะครับ ที่ว่าเห็นในนั้น
เนาะ
4 นะ
4 บ่น่าเป็นปริศนา เพราะว่าถ้าแม่น 4 มันก็ต้องเป็น 468 ติ
ครับ
อ่ะ อันนี้ตัดเลยเนาะ
เพราะว่าเลข 4 ก่อกันมาเป็นเลข 5 เลข 4 กอบลงมาเป็นเลข 6 เลข 4 กอบลงมาเป็นเลข 8 มันจะเป็น 4 4 3 ตัวบ่ได้ดอก ผมว่า เนาะ ตัดเอาจังซั่นล่ะครับ
ตัดให้พร้อม
ตัดให้ได้ 56 ตัดให้เลย ให้มันได้สามหาง
ครับ 58
โอ้ พิมพ์งามเถอะวะ
โรงพิมพ์น่ะสั่งมาจากพุทธสงฆ์เลยนี่
พุทธสงฆ์ โรงพิมพ์นี่อยู่หม่องไหน
พุทธสงฆ์การพิมพ์
โรงพิมพ์นี่
68
ที่บ้านจานดิ
ครับ
เอา
พอนั้นละพี่น้อง
นี่ละ สามหาง
ถ้าแม่นสิออกจังไดก็ออก
ครับ
นะ
นี่นะ พิมพ์เรียบร้อย
พิมพ์
พิมพ์เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เลขฝัน
ครับ
กระท่อมละสังขารหลวงปู่
ครับ
แต่ปล่อยอยู่ที่ทิพย์สถานปู่เทพเด้
ครับผม
นะ
ครับ
ห้วยทับทัน
568 56
เป็นความฝันนะครับ
568
แม่น
56 58 68 เนาะ ครับ นะ
เอฟซีผมว่าถ้าแม่นออกตัวนี้
ครับ
มีเซอร์ไพรส์แท้แน่นอน
ครับ
นะครับ ผมสิสั่งรูปปั้นหลวงปู่สวงใหญ่ที่สุดในโลกมาตั้งไว้นี่ล่ะ
ครับ
ฟาดเลยเนาะ
ครับ
ก็น่าจะบ่เกินองค์ละแสนวะ
ครับ
สามตัวเม็ดเดียว
สามตัวเม็ด
ครับ ฟาดเลย
ครับ
ถ้าลาวซอยผมไหน ลาวต้องเมตตาอยู่แล้วแหละ
ครับ
ครับ เนาะอยู่เนาะ
ครับ แม่นแม่น
นาคีน้อย
เออ
ครับ บ่าวที่แกน ไอ้พองพอง แล้วก็คนในทีวี แล้วก็ช่อง
ความเชื่อ
ความเชื่อเนาะ
ครับ
เออ
ครับ ข้องใจแต่เลข 4 นะครับ
ของเลข 4
ข้องใจเลข 4 นะ
สี่เขาตัดไป
เลข 4 จะได้บ่มาบ่
ครับ
ใจเลข 4
ผมว่าเลข 4 บ่มาดอก เพราะว่าเด็กน้อยมากอบขึ้นครับ
อ๋อ
แรกๆ ผมว่าสิเอามือล้วง ล้วง ล้วงขึ้นเอง วางไว้ในกระด้ง
ครับ
เด็กน้อยสี่ห้าคนมาแล่นมา บอกว่า พ่อ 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 บ่ต้อง เดี๋ยวหนูจะเอาขึ้นให้เอง พอเอาขึ้นมาเอง บอกว่า ฮั่นแน่ คือกลายเป็นเลข 5 นั่นน่ะ ขึ้นมาอีก อ้าว ฮั่นแน่ คือกลายเป็นเลข 6
ครับ
ขึ้นมาอีก กลายเป็นเลข 8 พี่น้อง อย่าลืมนะ 2568 นะ
ปีใหม่
นะ
ครับ
นะครับ หลวงปู่ท่านน่าจะให้ 2568 นะ
ครับ
ครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เป็นว่าครบรอบหลวงปู่สวงมรณภาพเด้ อาจจะเนาะ
ครับ
ตอนนั้นผมบ่ได้ไปเผาหลวงปู่ดอก เพราะว่าผมไปทหารนะครับ ผมมาบ่ทันนะครับ พี่น้องส่งเสริมรัฐบาลไทย
ครับ
บ่ส่งเสริมให้เล่นการพนันใต้ดิน
ครับ
นะครับ มักกะจัด บ่มักกะผ่าน ขอบคุณหลายๆ ที่บ่คอมเมนต์ด่าปู่เทพ
ครับ
นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เมมคำว่าสาธุ สาธุ หากแม่นผู้ใดกดไลค์กดแชร์นะครับ หากแม่นท่านกำลังแย่อยู่ในตอนนี้ ขอให้ดวงชะตาชีวิต ครับ ดวงการเงิน ดวงการงาน
ครับ
นะครับ ได้เจริญรุ่งเรือง นะครับ เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ เงินก็อย่าได้บกเป็นหาด จะขาดเขินวัง ให้เต็มคือเก่า ยูทูบมาถ่ายก็ขอให้มีพี่น้องติดตามหลายๆ ได้เงินค่าน้ำมันในการเดินหาคลิปนะครับ มีพี่น้องใจดีเลี้ยงข้าวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวในทาง
ครับ
นะครับ ไปไสมาไสก็ขอให้มีแต่คนเอ็นดูนะครับ คนฮักคนหอม
ครับ
ขอบคุณช่องความเชื่อ
ครับ
ขอบคุณแฟนเพจพี่อุ
ครับ
ขอบคุณช่องนาคี ขอบคุณ Khon Surin TV
ครับ
และอ้ายพ่องพ่องและบ่าวทิแกน
ครับ
ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เฮงๆ ปังๆ ครับ
สวัสดีครับ